สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวินาชาแนลและคุณตาเพ็งค่ะทุกท่าน เช้านี้วันนี้นะคะแหม่มและคุณตาเพ็งพาทุกท่านมาขุดหน่อกล้วยอีกแล้วค่ะ นะคะได้รับออเดอร์ใหญ่จากลูกค้านะคะ ลูกค้าสั่งกล้วยมา ยี่สิบ หน่อค่ะ นะคะอันนี้เป็นรอบที่สองนะคะที่สั่งนะคะ รอบแรกสั่งไปสามต้นเพื่อทดลองปลูกดูก่อนนะคะปรากฏว่าถูกใจพอใจก็เลยสั่งล็อตใหญ่เข้ามาค่ะ นะคะไปปลูกแล้วมันเกิดนะคะเกิดงอกงามแล้วก็ติดใจค่ะก็เลยสั่งมาอีกล็อตใหญ่เลยนะคะกล้วยเตี้ยค่ะทุกท่านนะคะกล้วยเตี้ยกล้วยน้ำว้าเตี้ยค่ะ นะคะ มีจำนวนหวีเยอะมากเลยนะคะหากดูแลบำรุงใส่ใจเต็มที่เนี่ยจะได้ สิบสอง สิบสาม หวีเลยค่ะทุกท่านคุณตาเพ็งก็ปลูกเพียงแค่อาศัยน้ำจากธรรมชาตินะคะมีเวลาคุณตาก็จะรดน้ำให้น้ำบ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้ให้เป็นประจำนะคะ เมื่อวานแหม่มก็ส่งไปนะคะหนึ่งเจ้าสามหน่อ นะคะสามหน่อรวมค่าจัดส่งและค่ากล่องไปแล้วเนี่ยอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทค่ะแต่ลูกค้าถูกใจมากให้ทิปมาด้วยนะคะส่งโอนตังมาให้เลยสามร้อยบาทค่ะทุกท่านคุณตาเพ็งก็ได้ไปสองร้อยนะคะค่าจัดส่งอีกร้อยสิบบาทแหม่มขาดทุนสิบบาทค่ะทุกท่านให้คุณตาเต็มๆไปเลยค่ะเนี่ยค่ะนะคะลูกขึ้นเต็มเลยค่ะ ดีว่าแหม่มไม่บอกให้คุณตาสับทิ้งกันนะคะเพราะว่าการที่เขามีลูกแบบนี้เยอะๆเนี่ยเขาแย่งอาหารกันค่ะ จะไม่สมบูรณ์นะคะต้นแม่ก็จะพลอย ลูกไม่สมบูรณ์ไม่โตด้วยนะคะแต่คุณตาเพ็งยังไม่ตัดสินใจ เป็นโชคดีไปเลยค่ะวันนี้ก็เลยได้ขุดหน่อกล้วยให้กับลูกค้านะคะ คนจะมีเงินเนาะคุณตาเนาะ
ปลูกอยู่บ้านนี่ พอดีเลย
เนี่ยค่ะกำลังงามเลยค่ะทุกท่าน นะคะใครสนใจกล้วยน้ำว้าเตี้ยนะคะ นะคะออเดอร์มาเลยค่ะทุกท่านนะคะหน่อละห้าสิบบาทค่ะ หน่อละห้าสิบบาทนะคะลูกค้ารับผิดชอบค่ากล่องและก็ค่าส่งเองค่ะเนี่ยค่ะ เครือนี้นะคะแหม่มพิสูจน์นะคะว่าเอาไว้เพียงแค่แปดหวีเนี่ย ลูกเขาจะสมบูรณ์หรือเปล่านะคะ สรุปแล้วสมบูรณ์ดีนะคะแปดหวีเนี่ยดีมากเลยนะคะไอ้นี่คือเอาไว้แปดหวีเพียงเพราะว่าเราไม่ได้ดูแลใส่ใจเขาเต็มที่เราไม่มีสปริงเกอร์ให้น้ำเขาอะนะคะ ให้เขาเติบโตเองตามธรรมชาติปรากฏว่าโอเคเลยค่ะนะคะ อวบอวบเป่งๆเลยค่ะ มาช่วยคุณตาเพ็งรวมกล้วยค่ะทุกท่าน เนี่ยค่ะได้ต้นได้ไซส์ขนาดกำลังดีเลยนะคะ และแหม่มก็จะตัดเนี่ยค่ะตัดครึ่งหนึ่งนะคะเพราะว่าลูกค้าบอกว่าตัดครึ่งก็ได้เพราะถ้าเราส่งไปทั้งต้นแบบนี้กล่องใหญ่น้ำหนักก็จะเยอะนะคะทำให้ค่าขนส่งแพงค่ะ เรียบร้อยได้แล้วค่ะทุกท่านครบยี่สิบต้นนะคะแล้วก็มีต้นที่แถมอีกสามต้นค่ะเพราะว่าคุณตาเพ็งเนี่ยขุดจะไม่สมบูรณ์นักนะคะไม่แน่ใจว่าจะเกิดหรือเปล่าก็เลยจะแถมไปให้ลูกค้าด้วยนะคะเพราะว่า มันลึกนะคะมันลึกแล้วที่นี่เราไม่แน่ใจว่ามันถึงโขดหรือยังนะคะคุณตาก็เลยสับไป เหลือ เนี่ยค่ะ เหลือโขดน้อยเกินไปนะคะมีรากนิดนึงกลัวจะไม่เกิดอันนี้ก็สับ หายไปครึ่งนึงค่ะอันนี้ก็จะแถมนะคะแถมให้ลูกค้าอันนี้ก็หายไปครึ่งนึงค่ะ จริงๆก็โอเคอยู่นะคะ
จ้ะ
คุณตาพักก่อนก็ได้เดี๋ยวลูกจัดการเอง <laughs> คุณตาเพ็งขุดยี่สิบต้นยี่สิบสามต้นปวดเอวค่ะทุกท่านนะคะพักเบรกไปหนึ่งรอบแล้วนะคะเดี๋ยวแหม่มจะตัดครึ่งหนึ่งค่ะตัดกลางแล้วก็ใส่รถนะคะใส่รถเข็นแล้วก็ไปแพ็คกันค่ะทุกท่านแพ็คลงกล่องลงลังนะคะส่งลูกค้าในสายๆวันนี้ค่ะ
ตัวเล็กก็ไม่ บอกยังไงมาตัดเนี่ย เจ้าบอกเข้าใจ เห็นไหม บัดมึงบ่มีเด้อ มึงกินมา ลูกงา บ่บอกนะ มารักษาเลย
ได้แล้วนะคะประมาณนี้ค่ะแหม่มก็จะตัดแบบนี้นะคะ สำหรับต้นใหญ่ๆค่ะนะคะปลายใบก็จะเอาไปเลี้ยงวัวได้ประโยชน์ครบหมดเลยค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะลงมือตัด ต้นกล้วยก่อนนะคะ มาลงมือแพ็คกล้วยกันค่ะทุกท่าน แหม่มเตรียมกล่องไว้สองกล่องนะคะเมื่อวานซื้อกล่องมาสี่กล่องค่ะ พอเราตัดปลายไปแล้วเนี่ยนะคะทำให้มีความรู้สึกว่าเออนะคะแพ็กเกจหีบห่อของเราเนี่ยน่าจะ น่าจะ ไม่ ไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะทุกท่านนะคะหีบห่อใหญ่จนเกินไปก็เสียค่าใช้จ่ายในการขนส่งแพงค่ะนะคะ เอาไหมคะทุกท่าน ปรากฏว่าลังยาวไม่ผ่านนะคะ หนักมาก หนักมาก น่าจะเป็นอุปสรรคกับการขนส่งนะคะ อาจทำให้สินค้าเสียหาย แหม่มก็เลยตัดกล่องนะคะ เป็นสองครึ่ง แล้วก็เอาซ้อนกันนะคะ ความแข็งแรงน่าจะเกิดค่ะ <laughs> ไม่ผ่านมาตรฐานคุณตาเพ็งนะคะ คุณตาเพ็งบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ ต้องใหม่ทำใหม่นะคะ เอาละมาลงมือแพ็คใหม่ดูสิคะ ลังแบบลังครึ่งครึ่งจะเป็นยังไงค่ะ อือหือพอดีเลยค่ะ โอ้โห ได้หกต้นค่ะอาจารย์อาจจะใส่ต้นเล็กเข้าไปอีกหนึ่งต้นก็ได้ ที่เป็นต้นแถมนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทดลองน้ำหนักดูค่ะทุกท่าน โอ้ พอได้ โอ้ค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบยกได้ เอ้ยเนาะ แบบนี้ไม่ไหวค่ะทุกท่าน โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตห่อก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเรียบร้อยแล้วค่ะ แพ็คเรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่านนะคะ แถมหน่อไผ่ตรงไต้หวันไปสามหน่อค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะซีลปิดลังนะคะ ยกได้สบายๆแล้วค่ะทุกท่านนะคะโอ้โหกว่าจะหาวิธีจะกว่าจะหาวิธีที่ลงตัวได้เนี่ยนะคะก็ต้องอาศัย การเรียนรู้หลายๆครั้งนะคะนี่เป็นครั้งที่สามสำหรับการส่งกล้วยให้กับลูกค้าเมื่อกี้นะคะก็ได้รับคอมเมนต์นะคะมาอีกหนึ่งคอมเมนต์ว่าสนใจกล้วยเตี้ยนะคะคุณตาเพ็งคงยิ้มแฉ่งเลยค่ะเอาละค่ะแม่ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะลาทุกท่านไปแล้วสวัสดีค่ะ